เหนื่อยไหมเพื่อน ไม่ตอบคงจะไม่เหนื่อยยินดีต้อนรับสู่รายการ ชม
นม
เย้อาร์ตเนย
NAM Thanakorn มันเฮีย
อันนั้นไม่จริงพูดความจริงสิก่อน
ความจริงว่าอะไร ปวดขา
หรือเปล่าสมัยก่อนเยาวราชเนี่ยมีตึกที่สูงที่สุด 9 ชั้น และมีลิฟต์ด้วยนะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยสร้างความตื่นตัวมากตึกนั้นไง ดูไม่รู้เรื่องครับดูอันนี้ง่ายสุด ง่ายไหมเห็นไหมเข้าใจ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราล่องเรือแบบ Assassin's Creed นะฮะ แต่เป็นเรือชาวจีนนะฮะ ขอสายฟ้าหน่อย ต่อไปนะฮะ เราจะมาดูว่าการค้าแบบชาวจีนเป็นยังไงฮะ แปะอาเจอที่หนึ่ง ร้านโปรดผมเลยนี่ ข้าวต้มกุ้ย แดกไม่หมดนะฮะ แปะอา แปะไม่ตอบผมเหรอ งอนนะเหรอ งอนมึงอ่ะ นี่ history เข้าใจ เขากล้องก็ได้ ไป นี่แผ่น นี่เยาวราชนะ
เยาวราชไงในอดีตนะครับ
เยาวราช ไม่รีบกูคงเดินไม่ได้ ตูน ต่อไปก้าวสู่ปัจจุบัน
เท่านี้นะครับไปโพลบนไบโพล่านะครับผมแสดงถึงความเป็นรูปใจนะครับ
หน้าบนกับล่างเป็นใบโพ บนกับล่างเป็นใบโพ
แสดงถึงความร่มโพร่มใจครับ
ไอ้หลวงเรา ถ่ายบนกับล่างดิ
มันมีพลัง
มันมีพลัง
แบงค์ เรื่องเอียอะไรครับ
23
23 ไปดูครับ ไงที่สาม ช่างมันเถอะ ดวงดีอยู่แล้วอะวันนี้
จบ
จบทุกคน นี่ผู้นำแก๊ง
โอ้ย นี่ทำไม่ได้ไงวะเนี่ย
หิว
นี่เสียมากกันมาเลยกูได้ดีบอมาด้วย
นี่อะไร ไปละลีโอ
คุยฮะ
เดี๋ยวเลนมันเสียมึงเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อหาที่กินข้าวไม่รู้ว่าจะแดกตรงไหน ไม่เอาแพงๆร้อนชิบหาย
เข้ายาวกันดีกว่า ว่าเขายาวไงตรงนี้ป่ะ
เร็วๆเถอะคุณร้อน เรากำลังแกล้งใครบางคนนะครับปล่อยให้มันเดินไปคนเดียว
มันหยุดดูแล้วครับมันหยุดดูแล้วไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้ว
ร้อนชิบหาย
ครับ
เดี๋ยวเดินไปถ่ายอยู่
ฮะ
พูดอะไรหน่อย
โดนรถชนกลางถนนตาย
ปึ้ง เดี๋ยวคุณถ่ายต่ออีกนะวันนี้เราจะไม่หลงทางครับเพราะเราอยู่ตอนกลางวันแล้ว
กลับมาขึ้นฝั่งนู้นไม่กลับมาละ
รอรถเมล์ รอรถเมล์
โอเนี่ยมาฝั่งนี้นะ
เรากำลังจะไปหาอะไรกินกันนะครับยังตกลงกันไม่ได้เลยเนี่ยว่าจะแดกที่อะไรครับแต่
มึงอย่าไปเสียใจลง
ที่รู้ๆต้องขึ้นรถเมล์ เข้าสัมภาษณ์รายการหน่อยสิครับรายการของคุณนะฮะ
ฮะรายการกูเคียอะไร
เราจะไปแดกที่อะไรครับ
แดกกันดิสมองลีโอ
กูรัวไปแปดบาทแล้ว
เดี๋ยว ตอบสิครับอยาก
นี่คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับเรียกว่ามนุษย์เงียบ โอ้ยเจ็บ
ไปกินอะไร food court เหรอ KFC KFC อะไรมีตังค์ 200 กูมี 500
ไหนอ่ะ เอฟ กูเลี้ยงกูมี 500
เลี้ยงเหรอจะเลี้ยงเหรอ
เขาเรียก จ่ายก็ดีแคม
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณบูม
แม่งตกลงจะกิน KFC กันนะฮะขึ้นรถเมล์ครับ
เป่ากอล์ฟไม่มีใครเป็นแหลมมาแทงตลอดเวลา
คือตรงนี้ก็ไม่ต่างกัน โอ้ยังไงชอนไปไม่อยู่ เลิกชมหน้ากันเลยมั้งความอายไม่มีในโลก คุยกับตัวเกียรติที่วง คุยกับมันดิ
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงโรบินสันแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอ
ออกมาไอ้แบ็คหน่อย
ไหนวะเนี่ยโรบินสัน
ลงไหมคะ
เป๋ามึงกับกู แบบนี้ไม่เห็นต้องมีอุ้ยสะพานลอยเลย แล้วเขาตามมาเลยคุยเรื่องมาเลยแชมป์
หิว กูหิว ทุกคนก็หิว
ชอบ
น้ำก็หิว ไปเข้าห้าง
เราเป็นการพูดเล่นๆหยอกเพื่อนเฉยๆคิดมากแชมป์
แชมป์กูรู้มึงอยากได้สีแดงเฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไอ้เหี้ยโดนลูกกระเดือก มึงก็เย็นกูจะตายเพราะมึง
ไปเถอะไปเถอะ
เลิกกระดูกเอ้ยลูกกระเดือก
ทำตัวให้มันดูเป็นม.ปลายหน่อยดิ
ไม่ KFC มันดูเกินไปไปละ
เซตหนึ่ง
เซตหนึ่งก็พอ
แล้วก็เซตเล็กอันหนึ่ง
เซตหนึ่งแล้วก็เซตเล็กอันหนึ่งถูก เพราะมันแดกที่อะไรได้หมดอะมันไม่กินหนังไก่กูก็แดกมันเองอะ
ร้อนชิบหาย
ไม่
กูหิวเร็วๆ
ไป
โอ้เดี๋ยวกูเลียข้างนี้เดี๋ยวมึงเลีย
มันคนลุกปะวะมันไม่ได้ปะปาก
เพราะมันไม่เคยแข่งไงมันก็แบก
เฮ้ยมึงทำงานไปมึงทำงานไป แบ่งครึ่งกันลีโอ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แบ่งครึ่งกันแบ่งครึ่งกัน
ใช่เหรอเนี่ย
เอานะมันนี้ไม่รู้
เล่นเป็นเพื่อนกูหน่อยดิ
เต้นเฮียเลย
กูจะถาม
ถามว่าอะไรวะ
มึงมาแดกเหี้ยอะไร มึงมาแดกเหี้ยอะไร
KFC
พิษมึงมาแดกไก่ควาย
โอ้ย
มึงไม่ได้แดกไก่มึงเขาเอาตัวเหี้ยมาให้มึงแดก
อะไรของมึงเนี่ยบูม
รู้ไหมไก่ KFC มาจากอะไร
อะไรวะ
มาจากไก่ที่ตายแล้วเว้ย
นี่มึงคิดแล้วเหรอเห็นนะ
เรามาทำงานนะเพื่อนเราต้องตั้งใจเห็นไหมหน้ากูตั้งใจตั้งใจ
แกล้งพอดออกมา แกล้งพอดอ่ะ
พอดก็ตั้งใจอยู่นะ
พูดอะไรเยอะ เนาะพอดเนาะเนาะ
สะพานเหล็กมีอะไรนะเพื่อน
มีผัด
พันเลยก็มีเหล็กไงตามชื่อไง
ตาเติมเติมตึง
ไปห้องน้ำ เพราะกูบอกพอกลับบ้าน 2 ทุ่มครึ่งอ่ะ
ดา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 
มึงบอกกู
แชมป์นมใหญ่ไม่มีวันจบเด็ดขาดนะฮะ
เอาใหม่
สภาพตอนนี้กูเหมือนหมาโดนจับ
เดี๋ยว ดราม่าแล้วน้ำ